หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับบอนสีตัวเทพ ไม้แรในหลายๆตัว อีกทั้งกระแสบอนสีที่ราคาตก ซึ่งแอบทำให้สงสัยได้ว่า ไม้แรพวกนี้จะมีราคาตกด้วยหรือไม่ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่กับทุกตัว ที่ราคาจะลงมาอยู่ที่จุดที่ต่ำสุด ปัจจุบันยังคงมีบอนสีที่ราคาสูงตั้งแต่หลักพันบาทขึ้นไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบอนสีสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาได้ไม่นาน หรือเป็นบอนสีที่ทำยาก จำนวนน้อย และมีสีสันลวดลายที่เปลี่ยนไปจากบอนสีตัวเก่าๆ วันนี้ ikawin story จึงอยากพาคุณไปทำความรู้จักกับ สิบ บอนสีตัวเทพ ไม้แรน่าสะสมในปี สองพันยี่สิบสอง ต้านกระแสบอนสีราคาตก จะมีราคาที่เท่าไหร่กันบ้าง หากพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ บอนสีเมืองเกาะเกร็ด ก่อนหน้านี้บอนสีเมืองเกาะเกร็ดเรียกได้ว่าเป็นไม้บอนสีที่มีความนิยมอย่างมาก ทั้งราคาที่สูงแบบเอื้อมแทบไม่ถึง แต่ปัจจุบันราคาขายวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระถาง สามถึงสี่ นิ้ว มีราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป สำหรับบอนสีเมืองเกาะเกร็ด โดยลักษณะของใบคือ เป็นบอนใบไทยทรงหัวใจปลายแหลม ใบจะมีพื้นสีที่ด่างขาวเขียว มีลายจุดสีแดง ชมพู ขึ้นบนใบ ในบางใบสามารถด่างฮาร์ปสีขาว หรือบางใบก็ขาวหมดมีแต่จุดสีชมพู และที่สำคัญบอนสีเมืองเกาะเกร็ด ยังสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ทำให้เกิดบอนสีพันธุ์ใหม่อีกหลายตัวอีกด้วย บอนสีเทพอักษรา หากเป็นผู้ที่ชื่นชอบบอนสีที่มีพื้นสีของใบด่างขาว แนะนำให้ลองทำความรู้จักกับตัวนี้ บอนสีเทพอักษรา โดยจะมีลักษณะของใบยาว ปลายใบแหลม สำหรับพื้นสีของใบจะเป็นสีขาวเกือบทั่วทั้งใบ ในบางใบมีสีเขียว ก็จะมีสีขาวแทรกเป็นลายกระจายทั่วบริเวณพื้นสีเขียว แต่จุดเด่นคือสะดือใบ ที่มีสีแดงอมชมพูสด ตัดกับพื้นสีของใบสวยงามอย่างมาก ตรงก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมชมพู จัดว่าเป็นบอนสีตัวแร โดยราคาปัจจุบันจะเริ่มต้นที่ แปดพัน บาท บอนสีเทวกรรมรังรัก บอนสีตัวใหม่ที่มีสีสันน่าเก็บสะสมอย่างมาก หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ ตามกลุ่มค้าขายต้นบอนสี เป็นบอนสีที่มีสีสันโดดเด่น จัดเป็นบอนกัดสี และใบด่าง โดยจะมีพื้นสีของใบเป็นสีเขียว และกัดสีชมพูตรงกลางใบ ตัดกับพื้นสีของใบอย่างชัดเจน ในบางใบก็สามารถเกิดสีขาวขึ้นได้ ยิ่งเพิ่มความสวยงาม หลากหลายสีสันได้ในต้นเดียว โดยราคาในต้นที่ยังไม่กัดสีจะเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทเท่านั้น บอนสีเศรษฐีพันล้าน บอนสีตัวท็อปเศรษฐีพันล้าน เป็นบอนสีใบด่าง โดยลักษณะของใบจะยาวฉีกถึงสะดือ ส่วนสะดือจะมีสีแดงดำ มีก้านใบสีออกไปทางดำ พื้นสีของใบจะมีหลากหลายสีเช่น มีสีเขียวเป็นสีพื้นปนด่างขาว หรือด่างขาวปนสีเขียว สีเหลืองทอง เม็ดสีแดงเล็กๆกระจายอยู่ทั่วใบ ในบางต้นด่างค่อนข้างเยอะ จะออกสีแดงดำ แต่ต้นไหนไม่ด่างขาว ก้านสะดือจะเป็นสีดำ ถ้าด่างขาวจะมีก้านสะดือสีแดง ในต้นแพงๆจะมีใบฮาฟ หรือมีใบสีเหลือง ในสีที่หายากจริงๆ จะต้องมีติดสีชมพู แดง ติดเข้ามา ส่วนของทรงต้นเป็นพุ่มๆ พูดถึงราคาเฉลี่ยต้นเล็ก สองถึงสาม ใบ จะอยู่ที่ สองพัน บาทขึ้นไป บอนสีศิลาหุ้มทอง อีกหนึ่งบอนสีที่มีพื้นสีของใบสวยแปลกตา จัดเป็นบอนกัดสี ใบจะค่อนข้างใหญ่ในตอนโต พื้นสีของใบสามารถเกิดขึ้นได้หลายสี โดยจะมีพื้นสีของใบเป็นสีเขียว กัดสีด่างชมพูอมสีแดง ในบางใบสามารถด่างเป็นสีเหลือง อีกทั้งยังเกิดสีด่างที่เป็นสีขาว ลักษณะของใบจะค่อนข้างกว้าง ปลายใบแหลม ตรงเส้นและกระดูกใบเป็นสีเขียว แต่เมื่อเป็นต้นที่โตขึ้น เส้นและกระดูกใบจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปตามลายด่างของใบ ส่วนสะดือใบจะเป็นสีม่วงเข้มเด่นชัด ตรงก้านใบมีสีน้ำตาลเข้ม จัดว่าเป็นไม้แรอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสม ด้วยพื้นสีของใบที่เป็นเอกลักษณ์ สำหรับราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทขึ้นไป บอนสีพระธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้ว อีกหนึ่งสายพันธุ์บอนสีที่หายากในช่วงปีที่ผ่านมา โดยมีลักษณะของแต้มสีบนใบ ที่สวยงามแปลกตาจนเป็นที่ต้องการของนักสะสมมากๆ ปัจจุบันราคาลงมาให้จับต้องได้ โดยจะเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทขึ้นไป โดยจะมีลักษณะเป็นบอนใบไทยรูปหัวใจ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้คือบนใบจะมีเม็ดสีแดง ชมพู ขาว กระจายทั่วใบ แถมยังมีพุ่มใบที่แข็งแรง โดยปัจจัยที่ทำให้มีราคาสูงกว่าไม้ตัวอื่น ก็เพราะหาได้ยาก มีปริมาณที่น้อย และความสวยที่โดดเด่นในแต่ละต้นไม่เหมือนกัน หากยิ่งสวยครบองค์ประกอบ ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้น บอนสีทรัพย์พูนผล อีกหนึ่งไม้แรน่าสะสม บอนสีที่มีพื้นสีของใบเป็นสีแดง สวยเด่นสะดุดตาอย่างมาก ลักษณะของใบจะเป็นบอนใบไทย ตรงเส้นและกระดูกใบเป็นสีเลือดหมู ตรงพื้นสีของใบจะเป็นสีเขียวส่วนใหญ่ กับสีแดงอมชมพูกระจายขึ้นบนใบ ตรงก้านใบเป็นสีก้านบัว ตรงสะดือใบเป็นสีเดียวกัน ที่กลืนไปกับเส้นกระดูกใบ จัดว่าเป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่มีเอกลักษณ์สวยงามมาก สำหรับราคาในต้นเล็กราคาจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทขึ้นไป บอนสีเพชรจอมทอง เหมาะมากๆกับผู้หญิงที่ชื่นชอบบอนสี เนื่องด้วยสีของใบที่อ่อนหวานน่าจับจ้อง เป็นบอนสีที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งตัว โดยลักษณะของใบเป็นบอนใบกลม มีพื้นสีของใบเป็นสีชมพูอ่อนจนไปถึงขาว และจุดสีเขียวที่กระจายอยู่ทั่วๆใบ ตรงกระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูอ่อน ตัดกับพื้นสีของใบอย่างชัดเจน ส่วนของก้านใบจะมีสีเขียว สำหรับราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท บอนสีหนุมานประสานกาย บอนสีตัวแรไอเทม จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์ เป็นบอนสีที่มีสีชมพูแต้มสีเขียว สวยหวาน ดูลึกซึ้งน่าค้นหา ควรค่าแก่การที่มีครอบครองไว้ มีไว้สะสม สำหรับลักษณะใบจะมีสีชมพูขอบเขียว ตรงกลางใบจะเต็มไปด้วยสีชมพูสด ในบางใบเหมือนกระดาษแก้วสีชมพู สาเหตุที่เป็นไม้แรหายากก็เนื่องจาก เป็นไม้ที่ทำค่อนข้างยาก โอกาสป้ายสีมีค่อนข้างน้อย อีกทั้งยังบอบบางเลี้ยงยาก ถ้าหากไม่เลี้ยงในตู้คุมอุณหภูมิ อาจจะทำให้โตช้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถเลี้ยงภายนอกตู้อบได้ เพียงแค่มีความชื้นที่เหมาะสม ได้รับแสงแดดที่พอดี จะยิ่งสวยงามอย่างมาก แต่ปัจจุบันราคาเฉลี่ยต้นเล็ก สามถึงสี่ ใบ เริ่มที่ สองพัน บาทขึ้นไปเท่านั้น บอนสีรัตนรุ่งเรือง เป็นลูกไม้ของบอนสีเมืองเกาะเกร็ดอีกหนึ่งสายพันธุ์ โดยลักษณะของใบคือ เป็นบอนใบไทย ด่างชมพู จะมีหว่างหูที่เป็นสีเหลืองทอง ใบจะมีประกายทองทั้งหมด ทำให้ดูสวยงดงาม หากมองผ่านๆ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนผ้าที่ทอสีสันได้อย่างสวยงาม อีกหนึ่งความพิเศษที่น่าสนใจอย่างมากคือ เป็นบอนสีที่เพิ่งเปิดตัว และพร้อมจำหน่ายเพียงหนึ่งปีที่ผ่านมาเท่านั้น สำหรับราคาในต้นเล็ก สามถึงสี่ ใบ จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ